นาฬิกาเขียงไม้ งบไม่เกินหนึ่งร้อยบาท รูปทรงเรขาคณิต ผมทำเองทำยังไงไปดูกันครับ วันนี้โรงเรียนผมหยุดครับ ผมก็เลยมีเวลาว่าง ไปดูกันเลย ตัวไม้นาฬิกานะครับทำมาจากเขียงนะครับ ผมซื้อในราคา ยี่สิบ บาทครับ ตัวเรือนนาฬิกาประมาณ สามสิบห้า บาทครับ นาฬิกาใช้ถ่าน สอง เอ นะครับ ผมซื้อถ่านมานะครับ ในราคา สิบ บาทนะครับ งบในการทำนาฬิกานะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ นาฬิการูปทรงเรขาคณิตนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะวัดหาจุดกึ่งกลางนะครับ แล้วเราก็มาร์กจุดกึ่งกลางนะครับ ได้แล้วครับ รูยึดนาฬิกา และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับ การประกอบนาฬิกานะครับ จากนั้นก็ใช้กาวร้อนยึดติดกับตัวนาฬิกานะครับ จากนั้นก็วาดรูปและระบายสีทรงเรขาคณิตนะครับ ทั้งหมด สิบสอง รูปตามเข็มนาฬิกาขั้นตอนนี้ผมชอบมากเลยครับ ได้ระบายสีทรงเรขาคณิตต่างๆเสร็จแล้วครับนาฬิกาเลขาคณิตของผม